อนงยืนเต็มไปหมดเลย
รู้สึกไงบ้างครับที่ละคร
แบ่งเป็นสอง part นะ part แรกคือดีใจก่อนที่ละครดังมากเลย part ที่สองไอ้ชัดมันโดนด่าทั้งวัน คือ ดีใจครับดีใจที่คนชื่นชอบแล้วก็คนแบบอินกับตัวละครเราได้มากขนาดนี้เพราะว่าวันแรกที่เรารับบทเนี้ยเราก็ห่วงตัวละครเรามากๆเลยว่าปรึกษาหลายๆคนปรึกษาพี่ต่อปรึกษาพี่แอลปรึกษาอย่างพี่ตัวละครเนี้ยมันจะแบบ ไปยังไงดีเพราะว่าชัดมีความ ใช้คำว่าอะไรมีความ น่าหงุดหงิดอยู่ในหลายๆแง่มุมอะไรครับแต่ว่าโอเคเขาก็ได้รับคำแนะนำจากพี่หลายๆคนว่าเราก็ต้องแบบ ทำให้คนเชื่อถ้าคนด่าคนไม่ชอบคนหงุดหงิดจริงๆเนี่ยก็แปลว่าเราทำผลงานได้ดีครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็อยากให้ค่อยๆเชียร์แล้วก็ติดตามพัฒนาการของชัดไปเรื่อยๆ
สำหรับ feedback ที่ทำให้คนเชื่อในตัวชัดจริงๆแล้วค่ะ
ครับ
มันแสดงถึงความพยายามของเรามากแค่ไหน
มีนว่ามันคือความรักในตัวละครมากกว่าในทุกความพยายามเรามีความพยายามจะสื่อสาร เรื่องราวแต่ละตัวละครอยู่แล้วแหละแต่ความเป็นชัดเรารู้สึกว่าเรารักตัวละครนี้ ยากกว่าหลายๆตัวเพราะตอนเราอ่านบทอ่านเป็นป้าข้างบ้านแล้วแบบ
เกลียดเลย
ชัดชัดเลยใช่ป่ะแต่ว่าเราก็ต้องแบบพยายาม หาแง่มุมที่ อยากสื่อสารที่ตัวละครอยากสื่อสารไม่งั้นพี่ใหญ่จะดีขนาดนี้ได้ยังไงถ้าไม่มีชัดมาเปรียบเทียบใช่ไหม
แล้วในอาทิตย์นี้บทบาทของเราจะเป็นไงเรียกได้ว่าแบบมีความดราม่าขึ้นไหม
ครับ ตอนนี้เนี่ยก็ ถ้า part ปัจจุบันก็เขาพี่ใหญ่เขาก็หนีไปอยู่ตรังกับอนงแล้วเนาะส่วนเราก็ยังมี part ที่อยู่ในเมืองกับจันทรอยู่แม้ว่าความสัมพันธ์มันจะดูเหมือนจะเริ่มพัฒนาไปในทางที่ดีแล้วแต่อยากให้เราติดตามแล้วกันว่าจะมีจุดไหนมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้หลายๆคนต้องมาเครียดหรือมาตัดสินใจกับ ตัวชัดอีกหรือเปล่าครับก็ฝากดูแล้วกันแต่เราคิดว่า ยังมีอีกหลายแง่มุมหลาย part ที่อยากชวนทุกคนดูจนถึงตอนที่19เลย
อย่างกระแส
ถือว่าหายเหนื่อยเนาะ
หายเหนื่อยไหม เรียกว่ายังไม่ทันเหนื่อยดีกว่า เรื่องนี้ทำงานเร็วมากอ่ะปิดกล้องปุ๊บ 2-3 เดือนสี่จะ on แล้วเหรอแล้วก็ on เลยแล้วก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีแล้วก็มาเร็วมากครับ ดีใจครับยังไม่ทันเหนื่อย
อย่างวงการละครถ้าสมมติว่า หนังดี
ครับ
ละครดีทำให้คนติดตามละครเยอะมากขึ้น
ครับ
ซึ่งอินฟลูเอนเซอร์หลายคนก็เข้ามาชมเหมือนกันค่ะว่า ละครเรื่องนี้ดีมากจนแบบอยากให้ on เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
โหตอนนี้ก็เยอะแล้วนะ19ตอนผมคิดว่ามันคงเขาทุกคนเขาคงคิดมาแล้วแหละครับทางพี่แอนทางพี่แอลทางช่อง 3เองคงคำนวณมาแล้วแหละว่านี่น่าจะอิ่มที่สุดแต่ว่าอย่างที่พวกเรารู้กันเนาะว่ามันจะมีช่วงแรกที่แบบ เขาตัดออกมาแบบนึงแต่ว่าด้วยอาจจะด้วยแบบระยะเวลาหรือเรื่องของ contract ต่างๆทำให้ต้องร่นเวลาลงอันนี้ เสียดายแต่ถ้ามองในแง่ดีก็เรื่องราวก็จะเข้มข้นแล้วกระชับมากยิ่งขึ้นครับ
อย่างเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ละคร คนติดตามละครเยอะมากขึ้นนะคะทำละครเยอะมากขึ้นเรารู้สึกไงบ้างคะในฐานะนักแสดง
ครับ ก็ผมเป็นส่วนเล็กๆมากเลยนะผมคิดว่านักแสดงทุกคนก็พยายามทำงานของตัวเองให้มันเต็มที่มากๆอยู่แล้วแหละครับเราอยากนำเสนอตัวละครให้คนรักคนชอบให้คนติดตามอยู่แล้วแหละแล้วก็นอกเหนือจากความสามารถของพวกเราเองยังต้องพึ่ง บารมีของทั้งคนตัดต่อตากล้องผู้กำกับ costume ทุกชุดเลยที่ผมว่าเรื่องนี้คือเราทำงานด้วยความรักกันทุกคนมันก็เลยออกมาอย่างแบบ เราเชื่อว่าทุกคนที่ดูหนึ่งในร้อยจะเห็นว่าทุกทีม prop เอยเสื้อผ้าเอยหน้าผมอะไรเราตั้งใจเรารักในงานของเรามากแล้วเราก็แสดงความรักของงานละครเนี้ยผ่านภาพยนตร์ผ่านละครเรื่องนี้ครับ
ว่ายังไงบ้าง
เขาได้ดูละครเหมือนกัน
เหลียตัวชัดไหม
ไม่อยากเป็นอนง ผมบอกไม่อยากเป็นจันทรเหรอเขาบอกไม่อยากเป็นอนง
ทำไม
อนงแต่งตัวสวย
อ๋อ แต่งตัวสวย
เขาอยากไปซื้อชุดเป็นอนงมาใส่
นอกจากจะแต่งตัวสวยแล้วก็แต่งตัวเซ็กซี่ด้วยคลิปล่าสุดที่ผ่านมาแบบอินเดีย
ครับ
เซ็กซี่เกิน
นามาสเต
เราก็งงเนาะ อินเดียก็ต้องใส่ต้องร้อน อยู่ชุดว่ายน้ำเนาะ
เป็นงานได้อ่ะพี่
นั่นน่ะสิ นั่นสิคุณพี่ผมก็งงเหมือนกันแต่ว่าเขาก็เอารูปให้เราดูว่าเขาก็ถามเราว่าอันนี้โป๊ไปไหม
เราสแกนเราว่า
feedback เราล่ะ feedback เรายังไง
ผมก็แบบผมก็เชียร์ว่าแบบเลิศนะลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
สายฉีดเหรอคะ
เราก็ เรามันก็ต้องมีบ้างเนาะในไอจีอะไรอยากลงอะไรก็ต้องแบบโอเคเขาแบบว่าลงแล้วดูดีอะไร นานๆทีก็มีก็ได้
ไม่ห่วง
ก็เราก็ถามอย่างแรกเลยว่าอินเดียมันใส่ชุดว่ายน้ำหรือเปล่า เขาก็บอกว่าอ๋ออยู่โรงแรมมีสระน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ประชดเนาะไม่ใช่ประชด
ไม่ได้ประชด
อย่างการลงรูปแต่ละครั้งเนี่ยทางดีมอะไรนี้ต้องขออนุญาตเราก่อนไหม
ไม่ได้ขออนุญาตแต่ว่าถ้าสมมติเวลาเราจะลงรูปอย่างเงี้ยเดี๋ยวยุคนี้มันต้องมีความแบบ เนียบนิดนึงเนาะก็จะมาช่วยกันแชร์เฮ้ยแบบนี้โอเคไหมแบบรูปไหนก่อนรูปไหนหลังดีเนี่ยหลับเวลาเราจะลงเราผู้ชายเวลาลงมุมตัวอะไรครับก็ให้เขาช่วยดูหน่อยว่าลงแบบนี้ดีไหมเขาบอกอุ้ยรูปนี้ไม่ดีเลยเรามันก็ติดเท่ซะด้วยไงแบบ เราอยากลงรูปในรูปแรกเขาบอกโอ้ยรูปนี้ act เกิน act เกิน ขอแบบ friendly friendly หน่อยอะไรเงี้ยก็ช่วยกันครับ
จะดูภาพรวมแล้วก็คุมโทน
ดูภาพรวมกันไม่ได้แบบมีว่าอันนี้ห้ามไม่ห้ามแนะนำกันมากกว่า
แต่ก็ลงรูปแบบฉ่ำมากเลยที่ผ่านมา
เนาะอินเดียใช่ไหมใช่ฮะเขาก็น่าจะสนุกแหละ
แล้วมันมีภาพหนึ่งที่แบบเหมือนเล่นกับ
ครับ
พี่บอส
ที่บอกคุกเข่า
คุกเข่า
เขาพร้อมมาซ้อมแล้วนะคุณ
มาซ้อม say yes แล้วนะคะ
ยังไงอ่ะเป็นยังไงบ้าง
เออเขาก็เล่นกันแหละเขาก็เล่นกันแหละเราก็ดูแล้วเราก็ขำตาม
อืม
เขามีส่งให้คุณดูก่อนไหม ก่อน
ไม่มีรู้ไหมผมรู้รูปนี้จากอะไร รู้รูปนี้จากน่าจะเป็น
ข่าว
เป็นคนที่ ไม่ชอบเราแล้วกันเขาใช่เป็นส่งมาเป็นชาวต่างชาติครับ ส่งมาในแบบจำไม่ได้ว่าทวิตเตอร์หรือในไหนไม่รู้เขาก็ส่งมาว่าเนี่ย บอสกับบีมเขาแต่งงานกันแล้วนะคุณโดนสวมเขาแบบแปลจาก Google Translate มาผมก็แบบ
ขำเลยวะ
ก็ได้ก็ได้
งงไหมอ่ะ
ก็ได้แหละ
มันมีแบบนี้บ่อยไหม
จริงๆไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่แต่ว่าพอบางทีมันก็มีโอกาสได้เห็นบ้าง ช่วงหลังมาก็คิดว่าน้อยลงคนน่าจะเข้าใจมากขึ้นอย่างช่วงแรกๆก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างหนักครับใช่
แต่ไม่ได้ตอบโต้ใช่ไหม
ไม่ได้ตอบโต้เรามองเป็นเรื่องแบบมองเป็นสีสันแล้วกันแล้วก็มองว่าเขาใส่ใจเราแล้วกัน
เราได้บอกไหม
ไม่ได้บอกเขาอาจจะคิดว่า
บอก
ไม่ได้บล็อกด้วยครับเผื่ออนาคต
อย่างนั้นรับมือยังไง คนประเภทนี้
เอาจริงผมมองเป็นมองผมไม่ได้มองซีเรียสนะก็หนึ่งก็อย่างที่บอกว่ามองว่ายังดีนะที่เขาติดตามเราอะบางคนน่ะทำเหมือนเกลียดผมนะแบบส่งอะไรมาไม่รู้ว่าเกลียดเหมือนเกลียดกันอะแต่ติดตามละเอียดกว่า
อ่า
ผมยังรู้ไม่ขนาดนี้เลยอ่ะนี่เขาแน่นมากเลยอะเขาแบบแฟนตัวยงเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้แฟนพันธุ์แท้
ต้องเก็บเอาไว้นะครับ
ไม่โดนต้องสา
ใช่แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับบอสตอกก็เลยคิดว่าเขาจะแต่งงานกันเขาเลย
แล้วเรากดดันไหมล่ะคะที่แบบภาพออกมา
อย่างภาพมันออกมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
หลายคนก็ไปจับว่า
อยากให้เกิดขึ้นจริง
เป็นของกับคู่เรา
ผมคิดว่าน่าจะไม่ซีเรียสนะคนเห็นก็น่าจะมองเป็นเรื่องขำขันเขาเล่นกันมากกว่านะ
แต่เขาบอกว่าใกล้มีข่าวดีแล้วหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนแบบเขาเริ่มซ้อมละ
อย่ามองว่าเป็นการซ้อมนะมองว่าเป็นการเล่นเลยที่บอกยังขอเวลาหน่อย
อีก ระยะเวลา
ระยะเวลามีมองไหมหรือแบบต่างคนต่างทำงาน
ไม่กล้าตอบเป็นเวลาหรอกครับแต่เอาเป็นว่าถามว่ามันมีคุยอะไรอนาคตอะไรเงี้ยมันคุยเป็นในแง่ของว่าอนาคตของชีวิตแต่ละคนชีวิตที่แบบอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเป็นยังไงมากกว่าไม่ได้มองว่าต้องเท่านี้ต้องวันนี้ต้องแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราคุยว่าเรามีความฝันว่าเราอยากทำงานวงการแบบนี้ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าประสบความสำเร็จตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราจะมีอนาคตได้อะไรแบบนี้ครับแชร์กันแบบนี้มากกว่าแต่มันก็จะมีจุดที่มันมาแมทกันเอง
แล้วอย่างใน part ชีวิตคู่ได้มองได้คุยกันบ้างไหมครับ
ก็
นอกจาก
พอมันคุยเรื่องพอมันแชร์เรื่องส่วนตัวกันอะเนาะสุดท้ายเราก็จะเจอจุดที่ว่าอ๋องั้นจริงๆอะ ช่วงเนี้ย ต้องไปอีกสักระดับประมาณนี้เนาะน่าจะโอเคอะไรเงี้ยครับสุดท้ายพอเราแชร์เรื่องส่วนตัวกันแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องราวเดียวกัน
ก่อนหน้านี้